ชาวเน็ตคอมเมนต์แบบนี้หลังลิซ่าBLACKPINK เปิดเหม่งหมื่นล้านออกงาน สร้างความฮือฮาอีกแล้วสำหรับซุปตาร์สาวลิซ่าBLACKPINK ที่ล่าสุดเธอออกงานหรูนิทรรศการเซอร์เพนตี้ 75 ปีของแบรนด์บุลการี ณ กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ในวันที่ 28 มิถุนายน 2023 ที่ผ่านมา ด้วยลุคสะดุดตา เพราะนอกจากลุคนางพญาในฐานะ Global Brand Ambassador บุลการีแล้ว นานๆทีลิซ่าจะยอมใจอ่อนเปิดเหม่งให้เห็นสักครั้ง แต่พอเปิดแล้วมันจึ้งมาก ทำเอาชาวบลิงค์ฮือฮาอีกแล้ว ในขณะที่วิกิตรีได้รายงานคอมเมนต์ชาวเน็ตเกาหลีใต้ที่แสดงความเห็นต่อเหม่งหมื่นล้านของลิซ่าในชุมชนออนไลน์เดอะคูลว่า มีหน้าผากสวยมากทำไมถึงไม่เปิดบ่อยๆ เพราะมันสวยจริงๆ หน้าผากของคุณสวยมากหวังว่าคุณจะโชว์มันบ่อยๆ เธอบอกว่ามันไม่สวยจริงๆหรอคุณสวยมาก